ครับผมสวัสดีตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวมาดูชมๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาให้ดูว่า เทียบกับขวดนะ เทียบกับขวดนะไม้ขนาดนี้นะครับผม ไซส์เท่านี้นะ ดูไกลๆก่อนนะ โอเค มาดูดอกกัน เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็ต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่งนะ ที่สองนะ ที่สามนะ ที่สี่นะเป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะดอกแบบ คนละแบบกันนะ ไม้ดอกชั้นเดียวนะดูภาพดูดอกเราเห็นชัดเจนนะครับผมดอกชัดเจนนะ อันนี้เป็นดอกชั้นเดียวชุดสี่ต้น มาดูดอกซ้อน ที่สาม กล้องโฟกัสลูกพี่ <laughs> นะ โอเคเราเห็นหมดแล้วว่าดอกแบบไหนอย่างไรนะครับผมนี่คือดอกคือความไม้นะ โอเคอันนี้ชุดดอกช้อนดอกช้อน ดอกชั้น บอกว่าสัตว์ไหม โอเคอันนี้ดอกดอกชั้นเดียวชั้นเดียวนะ ชุดนี้ชั้นเดียวชุดนั้นสองชั้นนะครับผม อันนี้นะครับ ถูกกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับผมชุดละสามร้อยห้าสิบบาทนะ ชุดละสามร้อยห้าสิบบาท อันนี้รวมค่าส่งนะไม่แพงนะสามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่ง เพราะว่าค่าส่งค่ากล่องค่าของก็กินไปร้อยกว่าบาทแล้วนะครับผมอันนี้มันก็เหลือไม่กี่บาทหรอกนะ เราก็ได้มาที่ดอกสวยแล้วไม่เลี้ยงไม่ใช่ว่าดอกไม่สวยนะไม้ถอนส่งก็จริงแต่ว่าเป็นไม้สดใหม่นะครับผมถอนส่งไปเลี้ยงไม่นานก็ฟื้นนะครับผมไม่ใช่ว่า จะเป็นไม้เก่า จะเป็นจมปักอะไรนะเราเลี้ยงแป๊บเดียวเขาก็ฟื้นแล้วแค่ ส่งไปดอกร่วงใบร่วงเฉยๆแล้วเขาก็ ไม่นานนะอาทิตย์เดียวก็ฟื้นตัวแล้วก็สร้างกิ่งสร้างดอกมาใหม่ได้ สวยสามร้อยห้าสิบบาทต่อชุดนะครับผมราคาถูกที่สุดแล้วอันนี้รวมค่าส่งนะค่าส่งค่ากล่องกินไปร้อยกว่าบาทแล้วครับผม ก็สามร้อยห้าสิบบาทเองต่อชุด รับหมดก็เจ็ดร้อยครับผม เจ็ดร้อยคุณได้กี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดต้นเพราะว่ามันต้องส่งสองกล่องอยู่แล้วกล่องเดียวใส่ไม่ได้นะครับผมใส่ไม่หมดโอเคนะจากนี้ก็มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆครับผม ไปแล้วนะครับผมไม่ได้ไปไหน จบครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ